สวัสดีครับพาดหัวข่าววันนี้แจ้งด่วนคลังเรียกคืนเงินเยียวยา 5,000 บาทเฉพาะบางคนเท่านั้น วันนี้ 11 กรกฎาคม 63 ข่าวล่าสุดจากกระทรวงการคลังนะครับเกี่ยวกับการเรียกคืนเงินเยียวยา 5,000 บาท สำหรับผู้ที่ได้รับเงินไปแล้วบางคน ซึ่งทางกระทรวงการคลังได้ออกประกาศขอความร่วมมือกลุ่มผู้ที่สละสิทธิ์คืนเงินมาตรการเยียวยา 5,000 บาท โดยคุณละวรนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้กล่าวถึงข้อเท็จจริงกรณีที่มีสื่อในสังคมออนไลน์ได้เผยแพร่เอกสารการเรียกคืนเงินจากกลุ่มผู้สละสิทธิ์มาตรการเยียวยา 5,000 บาท โดยณวันที่ 14 มิถุนายน 63 ที่ผ่านมา มีผู้สละสิทธิ์ 10,121 ราย มีผู้คืนเงินให้กระทรวงการคลังครบถ้วนแล้ว 2,455 ราย คงเหลือผู้ที่ยังไม่คืนเงิน 7,666 ราย กระทรวงการคลังจึงได้มีหนังสือแจ้งให้กลุ่มสละสิทธิ์มาตรการเยียวยา 5,000 บาทดังกล่าว ดำเนินการคืนเงินเยียวยาที่ได้รับไปแล้วทั้งหมดต่อกระทรวงการคลัง ซึ่งหลังจากมีหนังสือออกไปแล้วณวันที่ 7 กรกฎาคม 63 มีผู้คืนเงินเพิ่มเติมจำนวน 84 ราย ดังนั้นเพื่อให้การสละสิทธิ์เสร็จสมบูรณ์จึงขอความร่วมมือจากผู้แสดงความประสงค์สละสิทธิ์มาตรการเยียวยา 5,000 บาท คืนเงินที่ได้รับไปเต็มจำนวนให้แก่กระทรวงการคลัง โดยสามารถดำเนินการผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน หรือว่าทาง Mobile Banking Internet Banking หรือ ATM ของธนาคารใดก็ได้ หรือว่านำหนังสือที่ได้รับจากกระทรวงการคลังไปติดต่อที่สาขาของธนาคารกรุงไทยทุกแห่งทั่วประเทศ ท่านโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยอีกว่าในทางปฏิบัตินั้นเป็นไปได้ยากมากที่การยื่นความประสงค์สละสิทธิ์มาตรการเยียวยา 5,000 บาทจะเกิดขึ้นจากความผิดพลาดโดยไม่ตั้งใจหรือมีผู้อื่นดำเนินการแทนโดยที่เจ้าตัวไม่รับทราบหรือว่ายินยอม เนื่องจากการสละสิทธิ์จะต้องดำเนินการที่หน้าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันซึ่งมีหลายขั้นตอนและจะต้องระบุข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลต่างๆที่ให้ไว้ในการลงทะเบียน รวมทั้งมีการยืนยันตัวตนผ่าน One Time Password หรือว่า OTP ที่ถูกส่งไปยังหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ใช้ในการลงทะเบียนอีกด้วย หากท่านที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเรียกคืนเงินเยียวยา 5,000 บาทเพิ่มเติมจากนี้ ท่านสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง โทรศัพท์ 02 273 9020 ต่อ 3569 หรือ 3556 หรือ 3566 วันนี้จบข่าวแล้วครับ สวัสดีครับ